ไงฉันเอมิลี่อายุ 14 แล้ว แต่เรื่องที่ฉันอยากจะเล่าเกิดขึ้นเมื่อปีก่อน ก็หวังว่าคุณจะไม่ว่าถ้าเราจะย้อนเวลาสักหน่อย <laughs> ก่อนจะเริ่มกันช่วยกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัวกันด้วยนะ ตอนฉันอายุ 13 แอนโทนีกับฉันก็เจออะไรมาเยอะ อ๋อใช่ ยังไม่ได้เล่าเรื่องแอนโทนีเลย เขาเป็นน้องฉันที่อ่อนกว่า 5 ปี พ่อแม่เราชอบทะเลาะกันเหมือนหมาแมวกัดกันไม่มีผิด แต่ในปีนั้นพวกท่านทำลายสถิติเลยล่ะค่ะ พ่อหาว่าแม่นอกใจท่าน เพราะแม่เอาแต่หมกมุ่นกับการเป็นนักแสดงให้ได้ และตั้งหน้าไปออดิชั่นได้ทุกวันเลย แม่ไม่ยอมคนและไม่คิดจะปล่อยผ่านคำกล่าวหาแบบนั้น ฉันเชื่อใจคุณไม่ได้ เราแทบชักหน้าไม่ถึงหลัง คุณสัญญาว่าจะซื้อตู้เย็นเมื่อ2 ปีก่อนนะ ก็เพราะว่าคุณเอาเงินไปซื้อเมคอัพหมดเลยยังไงล่ะ ฉันเป็นนักแสดงนะ ต้องดูสวยสิ คุณเล่นเป็นหินยังไม่ได้เลยมั้ง พวกท่านแวะใส่กันเองทุกวัน และเอาจริงๆก็คือทุกคืนด้วย เสียงพวกท่านทำเรานอนไม่หลับลำบากมากเลยค่ะ แต่ว่าน้องชายฉันรับไม่ไหว เขากระวนกระวายแล้วก็เริ่มพูดติดอ่างด้วย เอมิลี่ มีสัตว์ประหลาดในนั้นน่ะ ก็แค่เงาเธอเองนะ ฉันเป็นพี่สาวของแอนโทนีและพยายามดูแลเขา ยกตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่พ่อแม่เราเม้งแตกใส่กันเมื่อไหร่ ฉันจะปิดหูน้องชาย เขาก็จะไม่ได้ยิน พร้อมกันนั้น ฉันก็จ้องปฏิทินบนกำแพง รูปบนนั้นก็คือครอบครัวแสนสุข ฉันรู้ว่าคนในรูปเป็นแต่นายแบบและนางแบบ แต่โถเอ้ย พวกเขาดูสนิทและมีความสุขกันมาก ฉันฝันว่าอยากจะมีครอบครัวแบบนั้น จากนั้นวันหนึ่งพ่อก็ทนไม่ไหว และตัดสินใจทิ้งแม่ไปจนได้ ก่อนจะปิดประตูลาขาด ท่านก็กอดแอนโทนีกับฉันพ่อจะทิ้งเราเหรอ ไม่ใช่ลูก พ่อจะพาลูกไปอยู่ด้วยกันทันทีที่รวย ระหว่างนั้นก็เป็นเด็กดีนะ ฝันฉันพังทลายลงเป็นเสี่ยงๆ เพื่อปลอบใจตัวเองฉันก็ปลดปฏิทินลงจากกำแพง แล้วก็เอาใส่กระเป๋า อันนี้จะเป็นเครื่องรางของฉัน ฉันจะพกรูปนี้ติดตัวเอาไว้ จนเราได้เจอกันอีก เวลายิ่งผ่านไปทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง แม่ต้องเลี้ยงเด็ก2 คน และแทนที่จะได้ไปออดิชั่น ท่านต้องดูแลเรา พวกเราแทบชักหน้าไม่ถึงหลัง อีกอย่างหลังจากพ่อจากไป แอนโทนีก็ยิ่งขี้ตกใจ เขาจะกลัวพายุฝนแล้วก็ไปซ่อน แม่กับฉันก็ต้องดูแลเขา ไอเด็กนั่นมาไปซ่อนที่ไหนกันนะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ขอบตาดำหมดแล้วเนี่ย ในคืนที่ฝนกระหน่ำ ฉันเจอน้องชายในห้องนั่งเล่นพ่อหนุ่มน้อยตัวสั่นด้วยความกลัว สักวันผมเจอกล้าขึ้นครับพี่เอมิลี่ พี่เชื่อในตัวเธอนะ และในตอนเช้าจู่ๆแม่ก็พาพวกเราไปเที่ยวสวนสัตว์ในเมือง แอนโทนีกับฉันดีใจสุดๆเลย ว้าวม้ามีแถบๆด้วยอะนั่นม้าลายจากแอนโทนี ลายของมันทำให้พี่นึกถึงคำคม ก่อนรุ่งสางต้องผ่านความมืดก่อน เด็กๆ แม่จะไปซื้อสายไหมนะ รอแม่ตรงนี้นะ พูดจบท่านก็ไป น้องชายกับฉันนั่งบนม้านั่ง หลายชั่วโมงผ่านไป ฟ้าเริ่มมืดแล้วแต่แม่ไม่กลับมา ฉันกลัวว่าท่านจะเป็นอะไรไปมากฉันไม่มีมือถือก็เลยจับมือน้องชายแล้วก็ออกไปตามหาแม่แต่เหมือนว่าท่านหายไปในอากาศเลยไม่นานสวนสัตว์ก็ปิดยามเห็นเด็กหลงทางสองคนแล้วก็เลยโทรเรียกตำรวจไม่นานตำรวจก็มาแล้วก็พาเราไปที่บ้านเด็กกำพร้าอยู่นี่ก่อนจนกว่าเราจะเจอคุณแม่เนาะบ้านเด็กกำพร้าเหมือนนรกบนดินไม่ผิดเด็กๆกับครูดูโกรธแล้วก็เอาแต่มองแรงใส่เราไม่หยุดเลยยกเว้นแต่คุณนายฟอเรสเธอเป็นมิตรและพยายามทำดีกับเรา ดูหนุ่มหน้าหวานคนนี้สิจำมั่มน่ากินเชียวนะเรา จักรจี้นะครับคุณนายฟลอเรสเอ็นดูแอนโทนีเธอเล่นกับเขาอยู่ตลอดและหาขนมมาเอาใจแต่ทำไมไม่รู้ฉันคิดว่าครูคนนี้ fake ฉันนึกถึงนิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทลเลยอะในเรื่องแม่มดร้ายอยู่ในบ้านขนมปังขิงและแสร้งทำเป็นคนใจดีจะได้จับเด็กๆกินฉันไม่เชื่อใจคุณนายฟลอเรสอีกอย่างฉันเป็นห่วงแม่เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านด้วยเวลาผ่านไป 2-3 วันแต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวแม่เลยในกลางดึกคืนนึงฉันพยายามชวนแอนโทนีหนีไปบอกมันมืดข้างนอกน่ากลัวด้วยอ่ะโอ้ยจริงด้วยเขากลัวความมืดนี่นะฉันต้องสัญญากับแอนโทนีว่าจะหาแม่แล้วก็กลับมารับเขาหลังจากนั้นฉันก็ปีนหน้าต่างแล้วก็กลับไปบ้านเก่าคิดซิว่าฉันตกใจขนาดไหนตอนเจอครอบครัวอื่นมาอยู่พวกเขาบอกว่าแม่ขายบ้านเราไปเมื่อไม่กี่วันก่อนท่านเปลี่ยนเบอร์ใหม่และไม่ได้ให้ที่อยู่ใหม่ไว้ด้วยแปลกแฮะ ฉันยังไม่หมดความหวังแล้วก็ไปหาเพื่อนสนิทแม่ชอบเข้าข้างฉันสักทีค่ะหญิงสาวบอกว่าพักนี้เห็นแม่ในคลับส่วนตัวแห่งหนึ่งอยู่บ่อยๆเธอบอกที่อยู่ของคลับมาฉันก็เลยรีบไปในคลับนั้นกำลังจัดปาร์ตี้ส่วนตัวแน่นอนว่ายามไม่ให้ฉันเข้าไปข้างในแต่ฉันก็หาทางแอบเข้าไปจนได้นะคะ นี่หนูเป็นใครกันล่ะเนี่ยหนูไมลี่ไซรัสค่ะคืนนี้มาแสดงนะคะ ฉันวิ่งเข้าไปในคลับก็เจอแม่ปาร์ตี้อยู่กับพวกเซเลบฉันรีบวิ่งเข้าไปหาแม่แล้วก็กอดแม่หนูคิดถึงแม่นะฉันต้องช็อกที่ท่านผลักฉันออกอย่ามาแตะนะเดี๋ยวทำชุดฉันเปื้อนเธอเป็นใครฉันค้างไปเลย จากนั้นก็ฟิวส์ขาดผึงไปเลยค่ะอะไรเนี่ยบ้าเหรอแม่หนูลูกแม่ไงระหว่างที่ฉันตวาดแม่กูก็ออกมาจากครัวแล้วก็ชี้ฉันนั่นไงยายตัวปลอมไมลี่ไซรัสกับผีนะสิยามจับฉันแล้วก็ลากออกไปจากตรงนั้นแม่ทำเพียงหันไปอย่างเฉยชาแล้วก็ทำเหมือนเราไม่รู้จักกันยามเรียกตำรวจให้มารับฉันตำรวจที่มาก็รู้ว่าฉันหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็พากลับแผนล้มเหลวฉันหยุดคิดเรื่องนั้นไม่ได้เลยทำไมแม่จำฉันไม่ได้เสียความทรงจำเหรอฉันเจอแฝดนิสัยเสียของท่านเหรอไม่สิไม่เห็นเข้าใจเวลาผ่านไป 2-3 วันจากนั้นวันหนึ่งแอนโทนีก็เห็นอะไรนอกหน้าต่างเอมิลี่แม่มาแล้วแม่มารับเรากลับไปแล้วเหรอ เรารอท่านเดินเข้ามาในห้องกอดเราและอธิบายว่าทำไมถึงไม่มารับเราให้เร็วกว่านี้แต่กลับกันท่านกลับอยู่ในออฟฟิศของผู้ดูแลครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับไปเฉยเลยฉันวิ่งตามไปเพื่อพยายามไล่ตามแต่คุณนายฟอเรสก็คว้าแขนฉันปล่อยหนูนะหนูจะไปคุยกับแม่เอมิลี่ฉันเสียใจนะจ๊ะแต่เธอมาเพื่อทิ้งหนูกับแอนโทนีอย่างเป็นทางการไม่คุณโกหกหนู ก่อนที่แม่จะขึ้นแท็กซี่จู่ๆท่านก็หันมาแล้วก็มองฉันอย่างเย็นชานั่นทำให้ฉันเชื่อว่าฉันไม่ได้อยู่ในฝันร้าย แม่ทิ้งเราจริงๆฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วก็เลือกตามหาพ่อคุณฟอเรสคะโทรหาพ่อเราทีท่านจะมารับเราออกไปจากนรกนี่เอง ไม่ฉันว่าไม่ดีหรอกจ้ะเอมิลี่คุณมันแม่มดใจร้ายชัดๆเลยฉันชักมือออกจากเงื้อมมือเธอซ่อนตัวหลังพุ่มไม้แล้วก็ร้องไห้เป็นชั่วโมง พอน้ำตาฉันแห้งเหือดฉันก็ตัดสินใจดูแลชีวิตตัวเองฉันแอบเข้าออฟฟิศครูเจอมือถือในนั้นแล้วก็โทรหาพ่อเอมิลี่พ่อรู้ว่าลูกกับแอนโทนีอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแต่พ่อยังพาลูกไปไม่ได้พ่อย้ายไปไอร์แลนด์เพื่อเก็บเงินทันทีที่พ่อรวยพ่อจะมารับลูกสัญญาเลยรอพ่อนะฉันไม่คิดว่าจะได้ฟังอะไรแบบนี้เลยแต่ฉันตัดสินใจเข้มแข็งไว้เพื่อตัวเองแล้วก็น้องชายแล้วจากนั้นเราก็เลยอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าไปเวลาผ่านไปตอนที่ฉันรู้สึกสับสนฉันจะหยิบรูปปิกนิกครอบครัวสมบูรณ์แบบจากในปฏิทินมาดูและรู้สึกดีขึ้นเราจะมีความสุขแบบนี้บ้างตอนพ่อกลับมาไม่นานแอนโทนีก็ผูกพันกับคุณนายฟลอเรสและลืมเรื่องแม่เราแล้วก็การหักหลังของท่านไปหมดแต่ฉันก็ทำใจเชื่อครูคนนี้ไม่ลงวันหนึ่งฉันได้ยินเธอคุยกับใครทางมือถือเรื่องน้องชายกับฉันด้วยฉันปล่อยให้เอมิลี่กับแอนโทนีไปกับพ่อพวกเธอไม่ได้ฉันมีทางเลือกดีกว่าให้ทั้งคู่นะ ฟังดูน่าสงสัยมากเลยค่ะ ฉันคิดถึงเทพนิยายเกี่ยวกับแม่มดที่แสร้งทำเป็นใจดีอีกครั้งแล้วก็ตัดสินใจค้นหาว่าครูฟอเรสปิดบังอะไรระหว่างที่ทุกคนกินมื้อเที่ยงกันฉันก็แอบเข้าออฟฟิศครูแล้วรื้อกระเป๋าของครูฟอเรสหมากฝรั่งผ้าเช็ดหน้าอ้าวเอกสารฉันเจอที่อยู่ของบ้านครูแต่จู่ๆครูก็มา มาทำอะไรจ๊ะ หนูมาหาน้องชายนะคะ เขาชอบเล่นซ่อนแอบว่าไงแอนโทนีอยู่ในนี้ไหมไม่เหรอโอเคไปแล้วนะคุณนายฟอเรสหรี่ตามองอย่างเคลือบแคลงฉันออกไปจากออฟฟิศแล้วก็รีบไปบ้านเธอรู้ไหมฉันเจออะไรบ้านที่ไหม้เป็นตอตะโกเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอกฉันว่าแล้วเธอใช้ที่อยู่ปลอมนั่นทำให้ฉันเชื่อเธอน้อยลงไปยิ่งกว่าเดิมอีก ครูฟอเรสไม่ใช่คนอย่างที่อ้างไว้ฉันควรระวังเอาไว้ดีกว่าจากนั้นมาฉันก็ไม่เชื่อครูของเรามากกว่าเก่า น้องชายฉันรักเธอและนั่นทำให้ฉันกังวลฉันโทรหาพ่อเป็นพักๆแล้วก็รอให้ท่านกลับมาหาเราเวลาผ่านไปปีหนึ่งจากนั้นในวันที่แดดส่องก็เกิดเรื่องเหลือเชื่อ จู่ๆก็มีรถหรูมาจอดข้างบ้านเด็กกำพร้าและผู้หญิงสวมชุดท่าทางราคาแพงก็ลงมาเธอดูสวยมากจนตอนแรกฉันจำไม่ได้แม่คะแม่นี่นาท่านเอาของขวัญมาให้เราเพียบเลยและบอกว่าอยากจะพาแอนโทนีกับฉันกลับบ้านน้องชายฉันหลบหลังคุณนายฟอเรสแล้วเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกใครอยู่นานมากแต่สุดท้ายของขวัญก็ซื้อใจได้และเขาก็วิ่งเข้าอ้อมแขนของแม่แต่ฉันไม่รู้ว่าจะมีท่าทียังไงดีค่ะ ท่านทิ้งเราไปโดยไม่อธิบายอะไรเลยแล้วนั่นทำให้ฉันใจสลายแต่ฉันก็ยังอยากมีครอบครัวสมบูรณ์แบบก็เลยทำใจให้อภัยท่านได้ส่วนคุณนายฟอเรสดูไม่พอใจทำไมไม่รู้เธอบอกว่าไม่อยากปล่อยเราออกจากบ้านขนมปังขิงไม่นานเราก็ไปถึงบ้านใหม่มันเจ๋งกว่าบ้านเก่าเราเป็นล้านเท่า แม่บอกว่าทิ้งเราไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าเพราะว่าอยากจะจดจ่อกับเรื่องงานก่อน ขอโทษนะลูกรัก แต่ตอนนี้แม่รวยแล้ว เราอยู่ด้วยกันอีกได้แล้วนะ ท่านพาเราไปปาร์ตี้ต่างๆ และให้ไปโชว์ตัวกับเหล่าปาปารัสซี่ ฉันไม่ชอบเลยตอนพวกเซเลบจ้องเหมือนว่าเราเป็นลิงในสวนสัตว์ แสงแฟลชกล้องทำให้แอนโทนีกลัวมาก จนเขาหนีไปซ่อนตัวอยู่ในตู้อยู่ครั้งหนึ่ง แม่เป็นนักแสดงที่ดีมาก ท่านดูกังวลพร้อมหาแอนโทนีไปด้วยระหว่างโดนเหล่าปาปารัสซี่ถ่ายรูป แอนโทนีหายไปไหนจ้ะลูก แล้วท่านก็เจอน้องฉัน ก่อนดึงไปกอดอย่างอ่อนโยน ทุกคนที่เห็นภาพสุดซึ้งก็น้ำตาซึมไปตามๆกัน มีโปรดิวเซอร์เรียกท่านไปคุยแล้วก็จับมือท่าน แม่ยิ้มกว้างแล้วกอดเราหลังจากนั้น ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้ดี แต่ฉันไม่เชื่อการแสดงของแม่ ท่านก็แค่เล่นละครต่อหน้าผู้คน ท่านแสร้งทำเป็นแคร์เรา แต่พออยู่บ้านก็เมิน บางวันฉันก็มองรูปในปฏิทินแล้วหวังเหลือเกินว่าทุกอย่างจะดีขึ้นสมใจ ตอนพ่อกลับมาหาเราสักที ฉันโทรหาพ่อเพื่อบอกว่าแม่รวยแล้ว และให้ที่อยู่ใหม่กับเรา พ่อสัญญาว่าจะไปหาเร็วๆนี้ วันหนึ่งไม่นานจากนั้นแม่ก็เชิญปาปารัสซี่มากมายมาบ้านเรา และขอให้แอนโทนีกับฉันทำตัวดีๆ มีโปรดิวเซอร์เสนอบทนำเป็นแม่ในหนังครอบครัวมาให้ แม่จะปังฉุดไม่อยู่พลาดโอกาสนี้ไม่ได้ อย่าให้แม่ผิดหวังล่ะ แม่กำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่และบอกว่าครอบครัวเราสนิทกันแน่นแฟ้นมาก แล้วก็มีคนมาเคาะประตูบ้าน พ่อนั่นเองท่านซื้อของเล่นให้แอนโทนีกับฉันแล้วก็ยื่นช่อดอกไม้ให้แม่ ยกโทษให้ผมเนาะผมอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัว แม่กัดฟันแต่ก็ทำเหมือนดีใจเหลือเกิน และยอมยกโทษให้พ่อ จัดว่าเล่นใหญ่ทีเดียวค่ะ แล้วนักข่าวก็ตื่นเต้นกันใหญ่ พวกเรากอดกัน แล้วนักข่าวก็ถ่ายรูปกันกลับมาพบกันของครอบครัวเราอันแสนซาบซึ้ง ฝันของฉันเป็นจริงสักทีและฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดในโลกเลย วันถัดมาน้องชายกับฉันก็ไปปั่นจักรยานในสวนสาธารณะ แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายใช้กล้องส่องทางไกลมองเรา แอนโทนีอยู่นี่นะ พี่ไปเช็คอะไรหน่อย ฉันปล่อยน้องเอาไว้ก่อนตามชายคนนั้นไป แล้วก็เห็นเขาคุยกับคุณนายฟลอเรสยายแม่มดจากบ้านขนมปังขิง ฉันเดินไปหาทั้งคู่แล้วเอารูปครอบครัวสุขสันต์ของเราให้ดู เห็นไหมแอนโทนีกับหนูมีความสุขดีกับพ่อแม่ เลิกยุ่งกับเราเถอะ งานแถลงข่าวของหนังเรื่องล่าสุดของแม่ใกล้จะมาถึงแล้ว โปรดิวเซอร์ขอให้แม่พาครอบครัวมาด้วย เด็กๆที่พวกลูกต้องทำก็คือยิ้มสวยๆให้นักข่าวนะ ระหว่างที่เราเตรียมตัวแถลงข่าว แม่กับพ่อก็ทะเลาะกันอีกครั้ง ฉันปิดหูแอนโทนีด้วยความเคยชิน แม่พูดจาไม่ดีสุดๆใส่พ่อ ฉันยกโทษให้คุณเพียงเพราะว่าอยากดูเป็นเมียผู้เอาใจใส่และแม่คนเพื่อทำให้ได้บทนะ คำพูดท่านทำให้ฉันฉุกคิด ถ้าเกิดแม่พาเรากลับมาเพียงเพื่อภาพลักษณ์เท่านั้นล่ะ ฉันเอาแต่คิดถึงเรื่องนั้นระหว่างการแถลงข่าว ในที่สุดพ่อก็ไปห้องน้ำแล้วหายไปนานมากๆเลย ฉันนึกว่าคำพูดของแม่ทำร้ายจิตใจท่านก็เลยหนีไปอีก ภายหลัง แม่แอนโทนีกับฉันก็กลับมาบ้านแล้วก็เจอภาพอันเลวร้าย ข้าวของเรากระจายเต็มพื้นเลยค่ะ มีคนขโมยเงินทั้งหมดแล้วก็เครื่องเพชรของเราไป เราโทรหาตำรวจแล้วก็ไปที่สถานี ระหว่างนั้นตำรวจก็เช็คกล้องวงจรปิด และเผยตัวขโมยปรากฏว่าเป็นพ่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็รู้ว่าเขาโดนประกาศจับมาปีหนึ่งแล้ว ดูเหมือนว่าพ่อจะกบดานหนีตำรวจในไอร์แลนด์แทนที่จะตั้งใจทำงานเพื่อสร้างตัว แม่โกรธจนตัวสั่น จู่ๆก็คว้าแขนฉันแล้วก็ลากออกมาที่โถงทางเดิน ความผิดของแกคนเดียว ไอเด็กไร้ประโยชน์ หนูทำอะไรคะ แกบอกพ่อแกว่าฉันรวยและให้ที่อยู่ใหม่มา ไอ้โจรกระจอกนั่นรอจนไม่มีใครอยู่บ้านเพื่อขโมยของมีค่าไปหมด หนูแค่อยากให้เราเป็นครอบครัวสุขสันต์นะ แกไม่สมควรมีความสุข ไม่น่าหิ้วแกกับน้องชายขี้ขลาดนั่นกลับมาเลย คำพูดแม่เหมือนตบหน้าฉันฉาดใหญ่เลย แม่ไม่รักแอนโทนีกับฉันเลยจริงๆ ฉันมั่นใจแล้ว แม่แค่ใช้เราเพื่อเรียกความรักจากทุกคน และคว้าบทตัวแสดงในหนังฮอลลีวูดก็เท่านั้น ฉันรู้ตัวว่าแม่จ้องข้างหลังฉันด้วยความช็อก ปรากฏว่ามีนักข่าวมากมายยืนอยู่ที่ปลายโถงทางเดิน พวกเขามาทันทีที่รู้ว่าบ้านของนักแสดงดังโดนปล้น ก็เลยจะมาสัมภาษณ์ แต่กลับกัน พวกเขาได้ถ่ายบทสนทนานั้นเอาไว้ทั้งหมดแทน อย่าเอาไปลงนะ เข้าใจผิดหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ก็สายไปแล้ว วิดีโอเปิดโปงดาราสาวดาวรุ่งว่าเป็นยายงูพิษตีสองหน้า ก็กลายเป็นไวรัลไปในทันที และนั่นก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นมวลปัญหาของแม่ ในเย็นนั้นโปรดิวเซอร์โทรมาหาท่านและบอกว่าจะไม่ร่วมงานด้วย ไม่น่าแปลกที่แม่หลุดจากบทในหนังครอบครัว พวกเขาไม่อยากได้ดาราสาวที่ชื่อว่าเป็นแม่ยอดแย่มาแสดงหรอก แม่เสียทุกอย่างทั้งเงินทอง สัญญาและความรักจากแฟนๆ มันทำลายแม่และท่านก็เจ็บมาก แต่แอนโทนีกับฉันก็อยู่กับท่าน แม่จะเป็นคนเลวขนาดไหนก็ไม่สำคัญ เราก็ยังเป็นครอบครัวของท่าน ไม่นานจู่ๆแม่ก็บอกให้พวกเราเก็บกระเป๋า เด็กๆวันนั้นแม่ฟิวส์ขาดไป แต่ตอนนี้แม่ดีขึ้นเยอะแล้ว เราจะไปโบลิเวียและเริ่มต้นใหม่กัน แบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว หลังเรื่องวุ่นวายแบบนี้ทุกคนที่นี่คงตอแยเราไม่เลิก อีกอย่างฉันก็ตั้งตารอเห็นประเทศใหม่ด้วย เรามาถึงสนามบินในตอนเย็น แอนโทนีตัวสั่นด้วยความกลัว เอมิลี่ เครื่องบินมันบินสูงจังเลยอ่ะผมกลัวครับ ไม่ต้องกลัวหรอกคนเก่ง พี่อยู่นี่ แล้วฉันก็เห็นอะไรแปลกๆ มีหนุ่มคนที่ฉันเคยเห็นมองเราด้วยกล้องส่องทางไกลอีกแล้ว ฉันอยากจะบอกแม่เรื่องเขา แต่ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงเราก็มาถึงโบลิเวีย แม่บอกว่าเราจะได้ไปทัวร์ที่ลืมไม่ลงกัน แล้วพาเรามาที่ไร่แห่งหนึ่ง ว้าว ฉันจ้องไปรอบๆอย่างทึ่งๆ ฉันไม่เคยมาที่สวยๆแบบนี้เลย วิวสวยดีใช่ไหมล่ะลูก พวกเราเดินกันมานาน แล้วแม่ก็บอกว่าจะไปหาอะไรให้กิน พอท่านไปแล้วผู้หญิงเกรี้ยวกราดคนหนึ่งก็เดินมาหา พวกเธอคือเอมิลี่กับแอนโทนีใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณเป็นใครคะ แม่ใหม่ของพวกเธอ รออะไรอยู่ล่ะพวกขี้เกียจ หยิบเครื่องมือแล้วก็ทำงานได้ ตอนนั้นฉันถึงได้รู้ความจริงอันโหดร้ายแม่พาเรามาที่นี่เพื่อกำจัดเราไปเงียบๆอีกครั้งหนึ่งท่านหาครอบครัวใหม่ให้เราด้วยฉันอยากจะเถียงแต่เธอกลับเอาแต่ตะคอกและฉันก็มีแต่ต้องฟังวันนั้นพวกเราทำงานในไร่และในตอนเย็นแม่ใหม่ก็พาเราไปดูที่ที่เราจะได้อยู่หลังจากนี้มันเป็นกระต๊อบเล็กพร้อมกับหลังคารั่วๆฉันเจ็บใจและไม่รู้ว่าจะหนีจากเรื่องพวกนี้ยังไงแอนโทนีกับฉันโดนทุกคนทอดทิ้งฉันไม่กล้าไปหาตำรวจเพราะแม่เลี้ยงใหม่เราดูจะเป็นคนเดียวที่พูดอังกฤษได้และเธอเลวมากจากนั้นวันหนึ่งฉันไม่สบายและไปที่ไร่ไม่ไหวแม่ใหม่ของเราบุกเข้ามาในกระต๊อบแล้วเริ่มตวาดฉันฉันไม่มีแรงจะพูดอะไรแต่ในตอนนั้นแอนโทนีก็กำหมัดแน่นและปกป้องฉันอย่ามายุ่งกับพี่ผมนะว้าวเขากล้าแบบนี้ตอนไหนนะเขาไม่พูดติดอ่างด้วยหญิงสาวยั่วจัดไอเด็กอกตัญญูฉันจะทำให้ชีวิตพวกแกเหมือนตกนรกเลยทันใดนั้นเองก็มีคนสองคนที่ฉันจำได้เดินเข้ามาเราสิจะทำให้คุณเหมือนตกนรกคุณจะติดคุกข้อหาใช้แรงงานเด็กแอนโทนีกับเอมิลี่จะมากับเรา คุณนายฟลอเรสกอดเราและบอกว่าชายถือกล้องส่องทางไกลคือสามีทันทีที่หนูมาถึงบ้านเด็กกำพร้าฉันก็รู้ว่าอยากให้พวกเธอมาเป็นครอบครัวแต่บ้านเราไฟไหม้เราเริ่มสร้างบ้านใหม่และต้องเลื่อนการอุปการะไปก่อนไม่นานบ้านเราก็พร้อมและเราก็อยากจะรับลูกไปอยู่ด้วย แต่แม่หนูปรากฏตัวและปาดหน้าเราก่อนคุณนายฟอเรสกับสามีไม่เชื่อใจพ่อแม่เราแล้วคอยดูพวกเราจากไกลๆเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดเรื่องแย่ๆกับเราก็เลยเจอเรา 2-3 วันหลังจากนั้นคุณและคุณนายฟอเรสก็พาแอนโทนีกับฉันไปบ้านใหม่ของเธอหรือต้องพูดว่าบ้านใหม่เราเพราะตอนนี้พวกเธอก็อุปการะเราแล้วผ่านไปสักพักฉันก็รู้ว่าแม่แท้ๆของเราแต่งงานกับเศรษฐีชราและใช้ชีวิตไปได้ดีฉันไม่ผูกพยาบาทกับท่านหรอกแต่ก็จะไม่ยกโทษให้เหมือนกันเรานั่งปิกนิกกันบนพื้นหญ้าและฉันก็ฉีกรูปปฏิทินฉันไม่ต้องการมันแล้วเพราะตอนนี้ฉันก็มีคนที่รักฉันรายล้อมแล้ว